Brain Out เกมที่โคตรกวนส้นตีนที่สุดในโลกนะก่อนแรกนะครับขอพูดอะไรนิดนึงครับอ่านคอมเมนต์แล้วทำไมทุกคนบอกว่าเราไปดูคนอื่นมาก่อนล่ะจริงๆอ่ะคือเราเล่นเองทุกด่านเลยนะเรายังไม่รู้เลยว่าสักด่านมันผ่านยังไงนะครับแต่บางด่านเนี่ยก็คือง่ายจริงๆเว้ยแต่ว่าบางด่านคือยากสัสๆคือเราก็เล่นนานอยู่แต่เราก็ไม่ได้แบบตัดต่อให้มันดูนานใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะเบื่อกันไปแต่ว่าวันนี้เราจะมาลอง
ครับดูทุกคนทุกท่านเลยตอนนี้กับช่องพีพีก็สด วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านเพื่อน และจับตีนกู เราก็กำลังดูหนัง มันอยู่ จะไปสำรวจ ขอสำรวจบ้านหน่อยครับ
สามหกด่านที่เจ็ดสิบดูสิว่ามันจะยากขนาดไหนนะทุกคนครับมาอันดับที่สามสิบหกนำสิ่งของทั้งหมดใส่ไว้ในกล่อง
มาเย็นๆมาเย็นๆนี่ เอ็กโอเอ็ก เอ็กโอเอ็ก เอ็กโอเอ็ก
ไม่น่ายากอะไรก็หยิบใส่ไปสิ
อันนี้กันน้องเอ็กโอเอ็ก
potato แตงโมแต่ว่าบุหรี่เนี่ยถ้าเกิดบุหรี่มันติดอยู่อะไฟมันจะไหม้กล่องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องดับไฟก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้โดรนเขา ปืนเขา เอ๊ะเดี๋ยวเราไป
ไม่เกี่ยว คิดเยอะไปหน่อยอ่ะใส่ไปดิอ้าวกูใส่หมดแล้วอ่ะ
เนี่ยกูลงบ้างแม่งเลย
อะไรเดี๋ยว
ไม่ผ่านอ่ะเฮ้ยเอาแล้วไงนำสิ่งของทั้งหมดใส่ไว้ในกล่องเหรอ
ไปละ
เราแป๊บนึงนะพี่
ไปกัน
มา
สำรวจ
เขาเรียนหมีว่า แป๊บนึงนะ
ตอนนี้ก็ห้องนอนอะไรไม่รู้ห้อง
สวัสดีครับพบกับผม
ห้องนอน
บี โอ เอ็ก ครับตอนนี้ผมจะมาต้อนรับคนในชุมชน บี โอ คนใหม่ครับ คนนี้คือ
เนาะ
บี โอ เอ็ก
ฮะ
สองไปดูกันได้ช่องเขา
นี่ก็ห้องครัว นี่
น่ารักไม่ขาวเสียงสาวบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปตัวหลังนี่เพียงนะครับ ก็ไม่ไหว
ก็บ้านใหม่ง่ะ
เรียบร้อยครับทุกคนไม่ทำไมนะครับ
ไม่ อายเว้ยกูออกหลายครั้งแล้วสวัสดีครับ
นะครับ นี่คือศัตรูผมเองนะครับไม่บ้าน
ตูที่ไหนบ้านบ้านพ่อแม่เขา
พี่เขียวเนี่ย
อ๋อ
พี่เสือพี่เสือพี่เสือ
บ้านเขา กัน
อ่ะ
อืม
เอา ใส่บอลให้ด้วยเหรอบ้าเหรอนี่คือกล่องวิเศษที่ใส่ของได้ทั้งหมด
ไป
เชื่อแล้วจ้ะด่านที่สามสิบเจ็ดทุกครับมาเล่นตีตัวตุ่นกันเถอะก็คือต้องเอาค้อนตีปะ ตัวเองระเบิด
โดนทุกคนเอาโดนลงมา
แย่ละ คือเอานิ้วจิ้มตัวตุ่นมันก็หลบไปหลบมาอย่างนี้นะครับค้อนก็ตีไม่ได้อะทำไมวะแค่ตุ่นก็น่ากลัวส้นตีนบางด่านเนี่ยมัน
โอ้นี่คือโดรนเขา โดรนที่พังไปแล้ว
ยากจริงนะทุกคนครับเตียงเหรอเราเอาตัวตุ่นออกมาได้ทุกคนครับเอาตัวตุ่นออกมาจากหลุมได้ สามสิบแปดช่วยเหลือ
ตอนนี้ผมอัพคลิปนะ
ไป
ยีราฟเปิดกรงเหรอเอาค้อนทุบไง
นี่พี่แกไม่ดูแล้วนะ
เอาหิน
นี่เราต้องทำมันต้องก่อนนะ
กลับไปไปปั่นจักรยานเที่ยว
ไม่เด็กร้อนอยู่
นี่ นี่ก็ดาบปัดปานดาบเส้นที่ของเขา
ถ่ายทอดสด
คือดาบ กา
นี่ปอบมุมกว้างปอบมุมกว้างเด้อ
กว้างทำไม
จะพบกับผมวันนี้ผมไม่ใช่ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ คนเดิมนะครับทุกคน
เป็น พี เอ็ก โอ
ผม บี โอ เอ็กซ์ ครับ ช่องที่จะดังไปทั่วโลกครับ
ยังได้สี่อันนี้อยู่
ดูนะ ผมพูดตามผมจะขึ้นเป็นแสนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไลค์นะครับผม
กด dislike ให้เขาด้วย
กด dislike ช่อง Z อะไรวะ Z Z B P B Z O X ด้วยครับกด dislike
กด dislike กด dislike
กด dislike
เอาผมกว้างกว่าอยู่
P P
ผมครับดูของเด่นของดีครับ
แล้ว
กาเลย
นี่ครับ ดูดูครับผมอยู่ในกระจกโคตรเท่โคตรเท่นะครับดู
ดีครับ
โคตรของ
เจ๊ค่ะ โอ้โหมือใหญ่กว่านะ
นะครับโอเคสุดยอด
ไม่รักก็พอกันดี
อะไรกินไหมเนี่ย คนว่าผมมาขโมยนะอันนี้บ้านด้วยผม ขโมยกินได้
ดูบรรยากาศหลังบ้าน
บรรยากาศร้อนมาก
เชี่ยจับจับคนมา
ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างล่างเขามีอีกบ้านหนึ่ง
ว่าเอาของพี่กาครับผม
กามาเร็ว นี่บ้านเข้ามา ก็สกปรกหน่อยนะ ก็อันนี้บ้านหลังเก่าบ้านหลังใหม่อยู่นี่นี่ จะเข้าไปกัน เราก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะ
มาดูนี่บอกไม่ถึงแก
อืม ดูบ้านนี้หน่อย นี่ก็เท่อยู่นะ เราจะมาค้น ไม่มีอะไรนะ นี่ ส่วนนี้เป็น ไอ้แกขอค้นโต๊ะขอค้นอันนี้หน่อยเด้อ ไปไป เราจะ โอเคต้องรีบเอา อันนี้ออกมา โอ้พยายามออกมาอยู่ มาได้แล้ว นี่ ฮ่าโดนขังไว้ข้างนอก ไว้อันนี้ขอเพื่อน เรียนแล้วไม่รู้ ชื่อยังเป็นทุยเกลือ นะครับ
ยิงลงยูทูบแล้วก็ มา
ก็หลบอยู่นี่ไง
ผมจะลงสามคลิปติดให้ลงเอาไว้เลย
เรา นี่คืออะไร นี่คืออะไร
นี่ครับ นี่นี่คือทีมงาน
ทีมงาน
บีโอ เอ็กซ์ ครับ
ทีมงานต้อง
ดูร่างกายของเขา O X นะครับ ช่องที่ไม่ดังที่สุดในโลกครับ
ดูดิ
ช่องผมไม่ดังแต่คนต้องช่วยกดไลค์ผมนะครับ
ช่วยกด dislike ให้เขาครับ
ป๊อป B O X นะครับ ไปคือ ดูนะครับ B O X
โอเคครับรับคำสั่งครับ
X O X V X B O X
รับคำสั่งรับคำสั่ง
B O X ไม่ดี
มาเลยตามแค่ค่ะ
เล่นซ่อนแอบไหมหรือว่าเล่นยิงปืนดีครับทุกคน
เล่นซ่อนแอบ
โอเคอัดไปด้วย
สองคน
เออ หรือว่าเล่นยิงปืนดีเล่นด้วย เชื่อตุ๊กตาหนังตุ๊กตา ครับหนังผี เฮ้ย
ว้าวไปแล้วก็ผี
ไม่กล้าดูครับหนังเรื่องนี้
ตุ๊กตายังไม่ออก ดูด้วย ไป
ผมจะซูมหน้าเขาชัดๆแล้วแยกไปแยก
สวัสดีครับน้องๆ
กดไลค์กดแชร์สักครั้งผมจะปิดคลิปละ เจอกันวันพรุ่งนี้
ฮะใครเป็นเอง มาเราจะมาเล่นเกมอะไรดีเนี่ยเราเล่นเอาชีวิตจริง ซ่อนแอบ
ฮะ
ซ่อนแอบไหม
เอามาก็ได้
มาใครเป็นอ่ะ มาโอนให้ออก
โอละน้อย
โอนอ
โอน้อย
เกลือเร็ว
เล่นอะไร
ซ่อนแอบ โอนอ
น้อยออก
ออก ออก ไปเราดู โอนอยออก โอนอยออก
โอ้ น้อยออก น้อย
มาออก
ออก
ไว้ออกปังยก เฮ้ยไปน้ำเลยครับ
เรียนครับผม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ผมว่า B O X
ไปเร็วกล้าหาดิสัน กล้าไปดิ เราจะวิ่งรอบบ้าน
โป้งไม่ตาย
เอาแล้วทุกคนดูคนเลย
โป้งไอ้นี่ โป้งนะ
โอ้ไว้แล้ว ผมเป็นเหรอเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ไม่เล่นเลยนะ
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอามานะ วิธีนับโกงไปเลย ไม่มี
เออไม่ใช่สุ่มเหรอ
เราหาเขาพวกเขาไม่เจอ เราจะเปลี่ยนมาดู ทีวีให้เขาซ่อน เขาซ่อนไป
เย้
เฮ้ย เฮ้ย สงครามบาแฮบเลย
ของขวัญเทพประทาน
ไอ้กากมาเร็วไม่เล่นแล้ว
ทำไม
มาไม่เล่นแล้วเราจะดูทีวี เอ้ยอีกสักแป๊บถ้าแดดหายเราก็จะไปปั่นจักรยาน เอาไปทัวร์ โป้งเราเล่นไม่เล่นแล้ว
ใครเป็น
ยังไม่เล่นแล้ว
น้องไม่เล่นหรอ ไอ้กาไม่เล่นมา
ทำไม
นี่ไปใช้รีโมทนี่
เพราะไม่มีใคร
ดูอะไร
ดูการ์ตูน ช่องอะไรอ่ะ
ไม่ดูอันนี้ไม่มีการ์ตูน
อ่าต้องดูนี้เราจะดูผ่าพิภพ กาท่านกัน
หายไทยฮะ
ถ้าจะดูเองทำเป็นเหรอ ภาษาเซียภาษาเซีย
โอ้ตายคุณ
เองตายเองตายเด้อ
ไม่พบช่องที่บันทึกไว้โปรดใช้การอัปโหลด
มันอะไรไม่รู้ครับ
ใช้การอัปโหลด
ทำทำลายโทรศัพท์
เล่นแบบแบบ
เล่นนะ ทำเล่นมันจะระเบิด
วิธีสอนนี่คือผมเองครับ
พูดมากวายแก
รอดู
มันแก่
ไปดูรับไป ขอจบคลิปไว้เท่านี้ ไม่ว่าก็เหมือนกัน
แค่ แค่นี้เอง
ไปฟังคลิปหน้าบ้าง
ไปทำไป
ภาคที่สาม
เล็กคล ถ้าลงคลิปสามคลิปรวดคุณกดไลค์เป็นล้านแน่
ทำแป๊บเดียว ปากกาเมื่อไหร่
เมื่อกี้ให้โคตรเนียนอยากรู้ไหมให้ไหน
อะไร
รอไปดูในคลิป
อืม มันก็แค่
คลิปลงไปแล้วหนึ่งคลิป
พามาทั
ช่องการชื่อว่า
วร์
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์
เปลี่ยนแล้ว
แม่งมีแต่คลิปเล่นเกมปัญญาอ่อน
ดูนะ
อืม ขโมยมะม่วงข้างบ้าน อืม ก็มีแค่นี้เดี๋ยวมันจะมีคลิปหนึ่งไปติดตามชมกันด้วยนะ มีคลิปหนึ่งนะอย่าลืมไปติดตามชมกันด้วยนะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย